สวัสดีครับ เสี่ยแจ็ค เสี่ยแจ็ค ไปแล้วพี่น้อง สายหลอน สายหลอน โอ้ วันนี้เรามาทีมงานป๋าชาติบ้างครับ โอ้ จอดทำไมเนี่ย เป็นไรกัน จอดทำไม เฮ้ย จอดทำไม
หมดแล้วครับ จะย้ายแล้วครับ
ฮะ จะย้ายแล้ว ย้ายไปไหนอะ
ไปนู่นนะครับ บ้านรุนนู่นนะครับ
ไปบ้านรุน โอ้ อันนี้หมดแล้วนี่ เสร็จแล้ว
ไม่มีที่ลง
ไม่มีที่ลงแล้ว โอ้ ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
ได้ เพิ่งวิ่งสามเที่ยวเอง
เนี่ย โอ้ย หมดงานแล้ว อู้ แฉะหมดเลย ย้ายไปบ้านรุน มาอยู่นี่กี่วันแล้วนี่
กี่วันวะคุณ สอง สาม สี่วัน 4 วันนะ
4 วัน
ไม่ค่อยได้งานมา ไม่มีงาน เถ้าแก่ว่ามาเก็บ
ใช่ไหม
แต่งอันนี้ให้เขาเฉย
ๆ สระเสร็จยังนี่
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเลย
ค่อยมาเอาอีกรอบหนึ่ง ขึ้นตรงไหนรถไถ ตรงนี้ ขับไปดีกว่า ตรงนี้บ้านดู ว่าขับไปมันจะถึงเนอะ
นี่ครับ เขาว่าจะย้ายแล้ว ย้ายไปบ้านรุน งานหมดแล้วครับ งานหมดแล้ว นี่ SDLG คันใหม่ ยังจอดอยู่เลยครับ โอ้โห บ่อไหม อุ้ย เริ่มดึง slope แล้ว อู้ ทำไมแกทำได้สวยจังเลย สวัสดีครับ <laughs>
ของแล้ว
อ๋อ อันนี้ขนของบ่
ครับ
จะกลับ จะย้ายแล้ว
ย้ายไปสุรินทร์
จะไปสุรินทร์ โอ้ นี่สัมภาระเต็มเลย นี่กำลังเก็บงานครับ ไปบ้านรุน
กลัวอะไร กลัวอะไร พี่นาย ถอยลงมานี่เลย
<laughs>
นี่ครูยังอยู่อยู่
ถอยมาเลย ติดตู้ตันเอา
เออ แมคโครมีตั้งสองคัน
น่ะ ถอยลงมานี่แหละ เฮ้ย ถอยมาเลย ถอยมาเลย
แต่แกก็ถอยลงมาจริงเด้อ
ไปเลย
แกมาแล้ว
บายปรับสับยางบ่
ถอยลงมาจริงเลยนะ
แกมาจริงนั่นน่ะ <laughs> เอาจริงเหรอ
ถอยมาเลย ลงไป
เนี่ย
ถอยมานี่นี่ ถอยมานี่เลย
อ๋อ นี่เลยบ่
ติดกับ ติดตัวดัน
เออ แมคโครตั้งหลายคันเนาะ กลัวอะไร
แอมโทรดู โทรหน่อย ห้าม
ฮะ โทรหาวะ
ผมไม่ได้ยินเลยนะ ผมนะ บอครับ
นี่ มาดูแกจะถอยได้ไหม ถอยมาถึงไหม ผมว่า <laughs> นี่แหละ พุ่ง เหยียบส่งเลยลูกพี่
แข็งดิ
ใช่ไหม นี่ ถอยมาเลย เออ นั่นแหละ เออ มาได้เว้ย เออ นี่ ไม่มีปัญหา
ขึ้นรถคันนี้มาเลย
โอ้ ลงทุนจริงๆ นะฮะ
รถใหญ่จอดอยู่ข้างหลังมันกลัวอะไร
เออ <laughs> นี่จะย้ายของแล้ว
โอ้ย สูบจนน้ำมันเข้าคืนอีกแล้ว
โอ้ วันนั้นฝนตกแรงไหมครับ
สูบไว้ตั้งนาน
<laughs> นี่ ย้ายไปหมดครับ ย้ายออกไปหมด จะลงไปทำไมเหรอ นี่ครับ ทางนี้ก็กำลังเก็บงาน แกดึงสโลปได้สวยมากเลยครับ โอ้ ฝีมือ ฝีมือ
เสี่ยชาติเอารถมายัง รถไหนครับ แจ็ค รถคันนี้ ไปย้ายคันนี้
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
คันนี้เอาจอดไว้นี่
ไปไหน อาจารย์กบขับไปไหน
อะไร
ฮะ โอ้
โอ้
รีบจับกล้องมาช่วยย้ายของนี่
ไม่ได้เจอนานเลยเสี่ยแจ็ค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยู่กับผม
โอ้ อะไรนะ แจ็คอะไรนะ
เสี่ยแจ็คสโลปซิ่ง
เสี่ยแจ็คสโลปซิ่ง ขึ้นไปแต่งสโลป
หมูตั้งให้ดู สูงกว่า มารถเล็กหน่อย ยังช้าหน่อย มาลื่น
โอ้ เก็บของเร็วเหมือนกันนะนี่ นอนบ่อกี่คนนี่ ฮะ
หมดนี่เลย
โอ้ นอนหมดเลยนี่ ไอ้ยะ สนอมแต่
เดินไปไหน
นี่ครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ